งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้วพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ครูจิตเกษม สว่างเดือน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดสวนส้ม ชื่นสินอนุสสณณ์ วุฒิการศึกษา ครุศาสตร์บัณฑิต เอกภาษาไทย เกิด สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยแปด หลักการหรือแนวคิดในการทำงานและดำรงชีวิต สังคมจะดี เริ่มที่ครอบครัว ภูมิใจในความเป็นครูประถม ครูจิตเกษมสว่างเดือน มีความทุ่มเท เสียสละ และความรู้ที่ครูได้มอบให้ ตลอดระยะเวลาการทำงาน ยกย่องเกียรติภูมิ และความภาคเพียรที่ครูได้สร้างไว้ ซึ่งจะเป็นความทรงจำที่ดีตลอดไป ขอให้ทุกวันหลังเกษียณ เต็มไปด้วยความสดใส ความรัก ความสุข และสุขภาพที่แข็งแรง ครูได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ได้ทำในสิ่งที่รักและตั้งใจไว้ ได้ใช้เวลากับครอบครัวอย่างมีความสุข
ความภูมิใจในความเป็นครูนะคะ ได้ มาประกอบอาชีพครูนะคะ เริ่มจากไปบรรจุที่จังหวัดอุดรราชธานี สาม ปีนะคะ แล้วก็ มายังโรงเรียนวัดสวนส้มชื่นศิลป์อนุสรณ์นะคะ ตั้งแต่ปี สี่สิบ นะคะ มาอยู่ที่นี่นะคะ โรงเรียนก็ พัฒนาเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาตามลำดับขั้นนะคะ ซึ่ง การอบรมสั่งสอนศิษย์ตั้งแต่ปี สี่สิบ จนปัจจุบันนี้ทำให้ มีลูกศิษย์นะ รุ่นพ่อรุ่นแม่ตอนนี้รุ่นลูกเขาก็มาเรียนหนังสือนะคะ ก็ก็จะ มีความสนิทสนมรู้บริบทแต่ละครอบครัวนะคะ ซึ่ง เราก็ อบรมสั่งสอนแล้วก็แก้ปัญหา นะคะเราก็ไม่ได้สอนหนังสืออย่างเดียวเราอบรมสั่งสอนแก้ปัญหามีความเข้าอกเข้าใจเด็กนะคะฉะนั้นอาชีพครู นะก็เป็นอาชีพที่ภูมิใจ อย่างมากนะคะภูมิใจอย่างยิ่งนะคะเพราะว่าเราได้ ใช้วิชาความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมาอย่างเต็มที่ นะคะ แล้วก็มีความ ภูมิใจใน สถานที่นะคะโรงเรียนของเรานะคะโรงเรียนวัดสวนส้มชื่นศิลป์อนุสรณ์นะคะ ซึ่งก็อยู่มาตั้งแต่ปี สี่สิบ จนเกษียณนะคะ
เสียงดนตรีที่คุ้นเคย กับความรักที่ล่วงเลยจากกันไป เก็บภาพรอยยิ้มซ่อนรอยน้ำตา ไว้ในบทเพลงที่ยังเพราะและสวยงาม ของเรา เหตุการณ์ที่เราสองต้องจากกัน ยังจดและจำวันนั้นไม่ลืมเลือน ผ่านมานานนานความเจ็บช้ำยังไม่จาง วันวานยังคงหัวในใจหาย วันนี้บังเอิญเจอเพลงปลอบเธอเพลงที่เราใช้แทนความรักมีกัน เธอร้องให้ฉันฟัง ในวันสำคัญเสียงเพลงยังคงย้อนให้คิดถึงอ้อมกอดที่เคยคุ้น สายตาอบอุ่นที่เเคยได้มอง บทเพลงที่เธอเคยร้อง ยังคงรังในตัวฉันไม่ไปไหน เปิดฟังเพลงรักที่เคยหวานที่เรา ต่างเคยซึ้งในวันวานเปิดมันให้ดังปิดบังเสียงของน้ำตาเมื่อวันและเวลาไม่อาจย้อนคืน หากวันไหนตอนนี้เธอบังเอิญเดินผ่านมาได้ยินเสียงเพลงดัง โปรดมองที่ฉันส่งยิ้มให้กันเพลงนี้ยังรอเธอกลับมาร้องให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง อ้อมกอดที่เคยคุ้น สายตาอบอุ่นที่เคยได้มอง บทเพลงที่เธอเคยร้องยังคงรักในตัวฉันไม่ไปไหน เปิดฟังเพลงรักที่เคยหวานที่เรา ต่างเคยซึ้งในวันวานเปิดมันให้ดังปิดบังเสียงของน้ำตาเมื่อวันและเวลาไม่อาจย้อนคืน หากวันไหนตอนนี้เธอบังเอิญเดินผ่านมาได้ยินเสียงเพลงดังโปรดมองที่ฉันส่งยิ้มให้กันเพลงนี้ยังรอเธอกลับมาร้องให้ฟังอีกหากวันไหนตอนนี้เธอบังเอิญเดินผ่านมาได้ยินเสียงเพลงดังโปรดมองที่ฉันส่งยิ้มให้กันเพลงรักของเรานั้นยังสวยงามกลับมาได้ไหมเธอ